สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ 1 มีนาคม 2565 เงินเข้าแล้วครับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าเวลา 00.00 น.นะครับ วงเงินรูดซื้อสินค้าปกติที่เคยได้วันที่ 1 200 นะครับ ส่วนใครที่เคยได้ 300 ก็เข้าครับเข้าตามปกติ 200 300 เข้าไปแล้วครับเวลา 00.00 น.ครับ แล้วก็เงินเพิ่มกำลังซื้อก็เข้าไปแล้ว 200 นะครับ วงเงินอื่นๆเข้าหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นค่ารถ ค่าแก๊สนะครับก็ท่านผู้ชมก็สามารถโทรเช็คยอดได้ นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ขณะนี้เวลา 00 นาฬิกาเศษๆยังไม่ถึง 00 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ก็ แจ้งให้กับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านทราบครับสว่างมานี้ก็จะเป็นวันที่ 1 ช่วงกลางวัน ก็สามารถนำบัตรไปจับจ่ายใช้สอยรูดซื้อสินค้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับ